นะครับ วันนี้เรามาติดตามจากรอบที่แล้วนะครับ ที่เรามาดูองุ่นเนาะการใช้เอ็กโตไฟ ในการควบคุมโรค พืชนะครับและกลุ่มเชื้อราในองุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองชิมแล้วนะครับ เนื่องจากว่า องุ่นชุดนี้ทำไมครับ ยังไม่ถึงเวลาเก็บเนาะแต่เราก็อยากรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยชิมแล้วก็ถือว่าหวานนะครับ ไม่ได้หวานมากนะครับ แต่ก็ ก็ถูกใจนะครับ ก็คือกินได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การให้เรา ใช้จุลินทรีย์ควบคุมโรคพืชเนี่ย หลักการสำคัญคืออะไรครับลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนการผลิตโดยใช้ใบทองหลาง ผสมหัวเชื้อนิดนึง หมักไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับเคสเนี้ย ก็ถือว่าใช้เข้มข้นเหมือนกันครับใช้อัตราหนึ่งต่อร้อยเลย คุมโรคพืช ในองุ่นในช่วงที่ฝนตกหนัก นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเชื้อตัวเนี้ย คุมโรคเป็นหลักนะครับ ไม่ได้คุมแมลง เนี่ยเราจะเห็นว่ายังมีแมลง กลุ่มเพลี้ยเนี่ยยังมีระบาดบ้าง นะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ เราเน้น ทำไว้เพื่อ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นะครับ ก็เป็นทางเลือกเกษตรกรนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ กลุ่มจุลินทรีย์ ขยายเชื้อนะฮะเอ็กโตไฟหรือ เอ เก้าสิบ นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ